ผู้ไเจ้าของเราทท่านให้เรามองดูผลของต้นไม้เป็นเครื่องเปรียบท่านบอกว่ามหาลุกขูปะมังปุญญยันบุญนี้เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีผลอามังชินทติโยพลังผู้ใดใจร้อนไปเอาลูกดิบๆมันมากินระสันจัตสะนาชารามาติพิชันจัตสวิณสติผู้ใดใจร้อนไปเอาลูกดิบๆมันมากิน ไม่รอคอยให้มันสุกให้มันเป็นลูกสุกซะก่อนผู้นั้นจะไม่รู้จักรสชาติของมันที่แท้จริง,รงมันยังไม่สุกมันก็ไม่หวานมันก็ไม่หอมแต่เราไปกินดิบทั้งไม่อร่อยก็ไม่อร่อยทั้งจะทำให้พินาศด,ด้วยพิชันจัดสะวินัส,สติหมายความว่าผลไม้นั้นพืชน,นั้นก็จะพินาศเอาลูกดิบมันมากินเม็ดดิบๆของมันเอาไปปลูกก็ไม่เกิด ทั้งไม่อร่อยทั้งไม่เกิดใหม่อีกจะตายต่อไปอันนี้ง่ายๆเปียบเปรียบเหมือนพวกเราใจะแจกกินดิบสมมุติมาทําบุญแล้วภาษาทุขอให้พูกขาถือเลขในเด้อรางวัลทีหนึ่งเลขท้ายสามตัวขอให้ถูกขอให้ร่ําขอให้รวยในยุคไอเอเอฟขอให้มีเงินมากๆได้ใช้นี่ใช้สินพอทานไปแล้วสักหนึ่งพันบาท กลับไปบ้านก็ไปซื้อหวยแล้วทีนี้จะกินดิบแล้วนั่นจะกินดิบแล้วี่ไปซื้อหวยซื้อมากๆพ่อหวยออกมาหวยไม่ไม่ถูกเลขไม่ถูกเงินก็หมดทีนี้ก็เสียใจเสียใจแล้วก็ใจเสียใจเสียอย่างไงใจเสียก็บอกโอ้ยบุญบุญเบินเบินบน,บน,บน,นี่มันไม่มีหรอกไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ทำบุญก็ทำเกิดตายเงินก็จนหมดนั่งสมาธิก็เหนื่อยผลก็ตกเกิดจะเป็นบัตรตายอยู่แล้วบุญไม่เห็นช่วยเราเลยตอนนี้ใจเสียแล้วไม่ใช่เสียใจอันนี้แหละท่านบอกว่าพิชันจัตสวินาสติปุญญจัตสวินาสติบุญของเขาก็วินาศบุญของเขาก็หมดบุญที่จะกินดิบๆนั้นยังไม่ให้ผลเราก็กินมันไม่ได้กินแล้วก็เสียใจบุญใหม่ก็ไม่ทำต่อไปเรียกว่าพิ่นูกปลูก ปูกอีกก็ไม่เกิดอีกเพราะว่าใจมันเสียสะแล้วเข้าใจว่าบุญไม่ช่วยในสมัยโบราณในลุ่มแม่น้ำโขงนี้มีวรรณกรรมที่สั่งสอนสิ่งตนอนธรรมเยอะแยะถือได้ว่าเป็นเป็นดินแดนที่ร่ำรวยทางมรดกทางจิตใจทางวิญญาณมากที่สุดร่ำรวยทางวัฒนธรรม มีหนังสือเรื่องหนึ่งเรื่องถ้าผู้เท่าก็อาจจะจําได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีมันพระรุ่นใหม่เอาไปเผาทิ้งหมดมันเขียนเป็นเป็นหนังสือโบราณหน,นังสือใบาลานเ,นเป็นเป็นตัวทำคนรุ่นใหม่อ่านไม่ได้มีหนังสือเรื่องหนึ่งชื่อว่าเท่าหัวขอ,ขอหล่อเคยได้ยินบอกมีอยู่สามผูก หกสิบใบลานเอาไปซื้อเล็กตาแล้วไปติดเชื่อาได้สิอบอกฮะจะกินดิบอีกได้หรอเล่วสามผูกหกสิบใบถ้าหากมีโอกาสไปที่อำเภอตะการพืชผลน่าจะเหลืออาจะมายังมีความหวังอยู่ว่าที่นั่นคงจะรักษาไวด้ดีมีตู้อยู่กลางน้ำที่น้องคุรุหรือว่าเอาไปเผาถิ่มเบิดแล้วก็ไปจักอาจจะยังนะ นั่นเพื่อนเนี่ยบ้านพระครูท่านบอกว่ายังโยกแต่จะขอถ่ายเป็นภาษาไทยให้ฟังในหนังสือเหล่านั้นเล่าเรื่องบุญไม่ช่วยคือจะกินบุญดบนี่แหละบุญไม่ช่วยบุญไม่ช่วยมีผัวเมียคู่หนึ่งแต่งงานกันมีความรักกันดีดีขยันทำมาหากินขยันหมั่นเพียรไม่ได้หยุดหย่อนไม่ได้เป็นคนขี้เกียจขี้ค้าน แต่ก็ไม่พออยู่ไม่พอกินอดอยากขาดแคลนทุกอย่างลำบากมากเมียเป็นคนมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีส่วนผัวนี่เป็นคนสัมมาทิฏฐิต่อมาผัวก็ป่วยล้มป่วยลงลำบากหาจะมีเรี่ยมีแรวมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก,ก็ไม่ได้ก็เลยปรับทุกข์กันบอกว่าฉันนี่คงจะเอาตัวไม่รอดแน่ ฉันจะอยู่อยู่ไปไม่รู้จะกี่วันเธอจะได้เป็นห่วงฉันเลยที่ที่ที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเมียไม่ค่อยจะพอใจผัวเพราะผัวนั้นมีความคิดฟังไอ้ที่เราเกิดมายากจนนี่เพราะไม่ได้ทำบุญไว้มั้งชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ได้ลำบากเมืองเราไม่ได้ขยันทำงานเมือนเราเขาก็รำ่ำเขาก็รวยเขาก็อยู่เย็นเป็นสุข เรานี้ไม่ได้หยุดได้หยอดทําอะไรก็ขาดทุนทําอะไรก็ทุกยากลําบากไปเรื่อยผัวนี่ก็แอบไปทําบุญไปตักบาตรได้อะไรก็ทําบุญอยู่บ่อยๆเมียก็ว่าให้เธอมัวแต่ทำบุญชิบหายหมดจะได้กิดอะไรคนที่เขาไม่ได้ทำดูสิเขาร่ำเขารวยก็เยอะแยะแต่เธอทำไมต้องโง่ไปทำอย่างนั้นพูดยังไงผัวก็ไม่เถียงไม่เถียง กลัวเมียจะเสียใจก็มีความรู้สึกว่าเมียเรานี่ก็คงจะเข้าใจว่าบาปบุญไม่มีแน่นอนเมียก็เลยบอกผัวก็เลยบอกเมียว่านี่เธอคนพานไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวยากจนส่วนบัณฑิตชนกลัวยากจนจึงขวนขวายในการให้ทาน เมียบอกว่าอย่ามาเทศอยู่ตรงนี้เลยถ้าอวดดีแล้วไปบวชฉันจะไปหาใหม่ก็ได้ว่าอย่างนั้นแต่ก็พูดแต่ปากลอกใจก็ยังรักอยู่จะดีหรือชั่วก็เป็นผัวของเมียจะชั่วหรือเสียก็เป็นเมียของผัวก็ยังรักกันอยู่เอาไปเอามาผัวก็เลยล้มป่วยเมียก็ไปรับจ้างไปรับจ้างได้เงินมารักษาผัวต่อมาก็ไม่หายเป็นโรคเรื้อรัง เป็นคนลำบากพร้อมเหลืองหลงเรื้อรังเมียกเ็เอาเงินมาส่งผัวให้ซื้ออาหารกินซื้อยากินแล้วก็บอกผัวว่าเธออย่าเอาเงินนี้ไปทําบุญนะอย่าเอาเงินนี้ไปไปให้ทานไปตักบาตรไปทําบุญไปช่วยเหลือคนอื่นเธอจะทําเด็ดขาดนะถ้าฉันรู้ฉันจะไม่ส่งมาให้เลยฉันจะไม่มาเยี่ยมเธอเลยฉันจะเสียใจมาก ผัวก็ไม่พูดที่ไม่พูดนั้นคือไม่รับปากแต่ก็ไม่เถียงในใจก็คิดว่าเดี๋ยวเมียไม่รู้เราก็จะรักไปทานอกีกไปทําบญนี้ต่อมาเมียก็ส่งเงินมาแล้วก็เอาเงินมาให้ผัวท,ทั้งทั้งที่ป่วยอยู่อย่างนั้นแหละก็ซื้อ,อยาก,กินบ้างมันก็ไม่หายพอมันไม่หายก็ไปขอทานทีนี้เมียส่งมาไม่ทานขอทาน เงินที่เมียส่งมานั้นก็แบ่งไปทานสาของไปไปใส่บาตรบ้างพอตอนหลังมามาเมียรู้เข้าเสียใจหนักนอกจากเสียใจแล้วใจเสียด้วยไม่ส่งมาให้เลยให้มันตายซะวายอย่างนี้ไม่รู้จักเกียมกกลาไม่รู้จักเกียมบอดี้ทุกยากเกือบตายก็ยังขวนขวายไปทาน ก็เลยน้อยใจและน้อยนอกจากน้อย,นอ,ยนอกจากน้อยใจแล้วก็ใจน้อยไม่ส่งเงินมาไม่มาเยี่ยมแต่แอบมาอยู่หลอกมาถามชาวบ้านแต่ไม่มาให้เห็นหน้ามาแอบดูแล้วก็แอบถามว่าพฤติกรรมของผัวนี่เป็นอย่างไรชาวบ้านเขาก็ว่าโอ้น่าสงสารมากเดี๋ยวนี้แกไม่มีเงินรู้สึกว่าแกไปขอทาน ขอทานได้ก็กินครึ่งหนึ่งเอาไปทานต่ออีกครึ่งหนึ่งเมียก็เสียใจหนักทีนี้ไม่มาไม่ส่งมาน,านานๆเข้าชายคนนี้ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าเราคงไม่ได้ทำบุญมาก่อนเราจึงทุกข์จึงยากอย่างนี้ชาตินี้จะทุกข์จะยากจะล้มจะตายยังไงก็ขอให้ได้ทำบุญไว้บ้างเผื่อชาติหน้ามีถ้าสมมติมันมีชาติหน้าเหมือนวันนี้มีพรุ่งนี้ เราก็อาจจะดีเหมือนชาวบ้านเหมือนคนอื่นเขาบ้างเข้าทํานองที่บอกว่าถูกอย่างให้เขินขาดแรกงง่ายบ่อหอนลืมสินทำพรมเพียนหักสาไหวแร้งและถ่วงถ่วมและแรลงขาดแวงบ่สมบูรณ์ประเภทนี้ทําบุญพอแม่ห้องบ่ผ้าเทมเอาความดีเป็นลิมเมื่อวานนี้พูดถึงริมจําได้ไหมที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าละ ละทัดสารนีวญยายโตเอเตโคสงหาโลกเกเครื่องสงเคราะห์โลกคือการให้ทานคือการพูดจาไพเราะอ่อนหวานคือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์คือการวางตนสม,สม่ำเสมออันนี้เป็นริมเมืออริ่มสลักเผาลบลดเอาไว้ไม่ให้รถมันพังให้มันวิ่งไปได้พระคนโบราณเราก็ฉลาดยังบอกว่าเอาความดีเป็นริ่มสลักใจไว้ค้นค่องที ละทัดสานีวยายาโตละถะแปลว่าลถอานียะแปลวา่ลิ่มอัศแปลว่าเป็นละทัดสานีเนวยายาโตแปลว่าเป็นลิ่มสลักเผารดความดีนี่ก็เป็นลิ่มสลักใจสลักใจชาวโลกให้อยู่เย็นเป็นสุขวันนี้ท่านอาจารย์มหาประสุทธปิทธประกาศแต่พี่น้องมาตอกลิ่มมาขันน็อ ให้แก่โลกให้แกสังคมชายคนนั้นก็ทําขอทานเขากินไปขอไปขอไปวันหนึ่งแกเหนื่อยมากแกเป็นไข้แกขอทานได้พอกินข้าวพอประทังชีวิตมีอาหารที่เหลือจากตนเองเกตนเองกินอยู่ครึ่งหนึ่งก็งเลยเอาไปให้ทานแกผู้ขอทานคนอื่นสาเสร็จแล้วก็ไปนอนอยู่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่งแกแกเหนื่อย นอนแล้วก็ฝนตกเหมือนเมื่อคืนนี่แหละแกก็ไปนอนอยู่ใต้ร่มสสใในขณะที่นอนอยู่นั้นฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาฟ้าผ่าลงมาแล้วถูกแกตายพอดีท่านทั้งหลายฟังให้ดีนะทุกยากขณะนั้นขอทางขณะนั้นทำบุญขณะนั้นก็ถูกฟ้าผ่าตายที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรมันมีเหตุมันมีปัจจัยมัน เทวดาเทวดาที่รักษาคุ้มครองโลกท้าวจัตุโลก,กบ,บาลพากันเห็นพฤติกรรมของชายคนนี้ก็พากันประชุมปรึกษากันว่าชายผู้นี้ทำแต่คุณงามความดีไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ใครเกือบจะเรียกได้เกือบจะเรียกได้ว่าแกมีศีลมีศีลไม่ต้องไม่ได้ไปสมาทานกับพระแกไม่เบียดเบียนผู้ใด แต่เสร็จแล้วแกก็ทำทำบุญทำทานแม้จะทุกข์ยากลำบากพวกเทวดาทั้งหลายก็เลยพากันปรึกษากันว่าอันนี้เกิดมาจากกรรมกับกรรมเก่าของของชายผู้นี้ไม่ควรจะให้แกทรมานไปดลไปนานควรจะให้แกตายเสียให้มันจบจบไปเอาบุญข้างหน้าเพราะว่าปล่อยให้แกลำบากไปนานคนอื่นเขาจะเห็นผิดเป็นชอบเขาจะว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีจะมีอยู่ถมไปจะทำให้มิจฉาทิฐิจเจริญขึ้นจะให้คนเข้าใจผิดมากขึ้นควรจะให้แกตายเสียรับกรรมกรรมให้มันจบว่าแล้วประชุมกันอย่างนั้นก็ทำให้บรรดาให้เกิดฟ้าผ่าชายคนนั้นอยู่ใต้ต้นไม้นอนอยู่ฝนตกลงมาก็ฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาชายคนนั้นก็ตาย หลังจากตายแล้วก็ยังไม่แล้วนะมีเสือมาฆ่าไปกินอีกด้วยเสือไม่รู้มาจากไหนพอออกมาจากในป่าฆ่าชายคนนั้นไปกินกินหมดเลอแต่หัวหัวมันบาแสบมันมีแต่กระดูเสือเลยไม่กินภาษาลาวก็เรียกว่าหัวคอหล่อ,อยังแต่หัวคอหล่อเสือเอาไปกินเหลือแต่หัวชาวบ้านก็เล่าลือไปว่าชายทุกขตะคน ขอทานคนนั้นคนใจบุญขอทานคนนั้นหน้าอานาบใจหน้าอาเนกอานาบฟ้าผ่าตายอยู่ใต้ต้นไม้แล้วเสือก็จะฆ่าไปกินส่วนภรรยาได้ยินข่าวเข้าก็ทั้งโกรธทั้งน้อยใจทั้งเสียใจคิดถึงผัวไปทานหมดยาก็ไม่เอาไปซื้อกินเอาไปทานหมดสมน้ำหน้าตายเสียได้ก็ดีว่าอย่างนี้ แต่ใจที่มันแค้นก็พูดอย่างนี้แใตจใจหนึ่งก็รักสงสารคิดถึงผัวก็มาดูมาดูมาดูก็มาเห็นหน้าเลยแต่หัวงก็ผัวจริงๆร้องห่มร้องให้ไปเอ,เอาเอาเอาจอบมาเอามากระจอกมาบานเฮาว่าม,มาคุดสองจอกตอนดละเปิงเงหัวมันจนิงอย่างยังเนาะมอได้บาได้ฟังเบิรตอก มาก็มาขุดเอาจอบมาขุดสองสามจอบเท่านั้นก็เอาหัวผัวลงไปฝังฝังแล้วก็น้อยใจเคียดแค้นให้ผัวแต่ก็ทั้งรักทั้งแค้นเพราะว่าเป็นผัวเป็นเมียกันนางก็กัดนิ้วมือตนเองกัดออกมาเป็นเลือดแล้วก็มาเขียนใส่หน้าผ่าหัวบุญไม่ช่วยว่าจากนี้เขียนใสหน้าผ่าผัวว่าบุญไม่ช่วยเอาเลือดมือนี่เขียน เียนบุญไม่ชวดแล้วก็ฝังหัวฝังเสร็จแล้วก็ไปเอาดอกไม้ป่ามาบูชามาบูชาหลุมศพลุ่มหัวไม่ใช่หลุมศพรอก <c oughs> เสร็จแล้วแกก็ก้มก,บกาบข้างศพข้างหลุมศพขอขมาผัวที่ได้กระทําไม่ดีไม่งามที่แต่โกรธได้แค้นแต่ก็ยังรักยังอาลัยอยู่ที่ได้ทําไปเช่นนี้ก็เพราะความโกรธ ที่ผัวไม่ปฏิบัติตามไม่ให้ทานก็ไปหาทานฟังหัวผัวแล้วก็แกก็กลับบ้านไปทํางานไปหารับจ้างต่อไปไม่เคยคิดว่าจะไปทําบุญหาผัวเลยเพราะว่าแกไม่เชื่ออยู่แล้วต่อมาอีกมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินอาคัะมมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินทรงประสูตรเป็นเป็นพระราชโอรส พูดง่ายๆว่าเมียพระเจ้าแผ่นดินภาษาบ้านเรามันง่ายดีออกลูกออกมาเป็นลูกชายมีรอยแงดงแดงตรงตรงหน้าผากว่าบุญไม่ช่วยเสร็จแล้วเด็กคนนั้นก็เป็นเด็กประหลาดร้องให้ไม่รู้จักหยุดใจยอนคงจะร้องให้เหมือนอาตามาน,นี่แหละเกิดมาร้องให้ให,ใหญ่แม่เล่าให้ฟังว่าเกิดมากวนโลกเกิดเกิดดอดยามกลางคืนเกิดมาแล้วร้องให้ไม่รู้จักหยุด แสดงว่าเกิดมาเทพเลยร้องให้มีเป็นการแสดงความทุกข์อริยสัจสี่ทุกขสมุทัยนิโรธมักเกิดเป็นทุกข์เกิดมาี่มันทุกต้นทุกตัวมันจังห่เนาะครมัเกิดมาเป็นสุขเป็นสุกมันก็นหัวหาหาหา,หา,หามาตัวแต่ละคนเกิดมาจึงร้องให้มาร้องให้กำกำป้ายกำกำกำปั้นด้วยโยมผู้หญิงคงจะเห็นลูกตนเองออกมา ออกมาใหม่ๆออกมากำกำปั้นแดงๆแล้วร้องให้ร้องให้ดิ้นกระเดวกระเดวแสดงว่าเกิดมามีกรมเวลาตายจึงแบมือตายไม่มีดอกคนตายกรมกำปั้นมีไหมเขาเขาให้เปิดหน้าไปล้างศพเพื่อจะได้ดูมือคนตายไม่ได้เอาอะไรมือคนตายมือแบเขาให้ล้างล้างมือศพแต่พวกเราไม่ค่อยดูหน้าดูมือหรอกร่างกายพุณน ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเดอ้อญาติหลอกยังมาหลอกคอเดอ้อเันปะมันเป็นอย่างนี้ความจริงเขาให้เราไปล้างหน้าศพล้างมือศพให้เราได้พิจารณาว่าเกิดมามีแต่ตัวเปล่าเวลาจากไปก็แบมือนะไม่เอาอะไรไปด้วยนะแต่เกิดมาไม่มีกรรมจะกอบจะโกจะเก็บจะกรรมจะกินกรรมแล้วก็เอามากินเด็กน้นนอยพ่อแม่ต้องใส่ถุงมือให้ไม่มีอะไรจะกินกินกรรปัน้น นอนกัดการปั้นพูดไปมากยิ่งมากนะเดี๋ยวจะหิ้ข้าวไปหอดใส่ละบัดไง <c oughs> <c oughs> ไปถึงเกิดมาบุญไม่ช่วยหน้าผากสีแดงๆร้องให้ไม่รู้จักหยุดจะด่อนร้องให้ไม่รู้จะทำอย่างไรร้องให้มาแล้วสามวันสามคืนพี่เลี้ยงนางนมตลอดทั้งแม่เอาใส่นมกินนมแล้วก็ร้องให้ เอาออกจากนมแล้วก็หยุดร้องให้ไม่รู้จักหยุดจะย่อนพระราชาก็เลยประกาศไปถ้าผู้ใดมาทําให้จะให้เด็กนี้หยุดร้องให้จะให้รางวัลอย่างงามทั้งพระราชาเองและพวกราชสำนักช่วยกันลบลบตัวหนังสือสีแดงที่หน้าผังนั้นว่าคนอย่างไรอย่างนี้จะต้องตั้งชื่อว่านายบุญไม่ช่วยซะแล้วใช่ไหมละ่ะในนี้มีคนชื่อบุญช่วยเยอะ คุณโยมบุญช่วยมาจากเมืองชนบุรีนนท์ไม่มีนะคนที่ชื่อว่าบุญไม่ช่วยไม่มีพ่อเรารักบุญเราบางคนบุญช่วยบุญมีบุญมากบุญล้นบุญเหลือบุญหลายบ่มีบุญออกคัอว่าื้อว่าบุญหน่อยบุญบ่เหลือบุญเบิมีอยู่บ่จุดิบ่มีแต่คนนั้นบุญไม่ช่วยบุญไม่ช่วยก็ประกาศไปถ้าผู้ใดมามาสามารถทําให้เด็กคนนี้หยุดร้องให้ จะให้รางวัลอย่างงามส่วนนางคู่เป็นเป็นเมียนี่ก็ยังแก่อยู่คนนั้นไปเกิดแล้วหัว่าขอหลออไปเกิดแล้วก็เลยได้ยินข่าวประหลาดก็เลยไปขอเฝ้าไปกราบทูลพระราชาขอเข้าเฝ้าขอเข้าพบเด็กราชกุมารที่เกิดมาใหม่ๆพอไปเห็นพอไปเห็นหน้าผากเด็กจาได้าลายลายมือของตนเองจําได้เป็นไผ่สีชือลายมือเจ้าของประเดเนาะ ก็เห็นเอ้เนี่ยมาลายมือเราจริงจ,ง,จงนี่ที่ที่เขียนแต่หน้าผากนี่บุญนี่มันมีจริงจริงบนกบากากน้ายอย่างนี้ผัวของเราได้มาเกิดเป็นโอรสของพระราชาเสียแล้วนี่บุญมีจริงๆไม่ใช่บุญไม่ช่วยในบุญช่วยว่าแล้วนางก็เอามือไปลูบหน้าผากลูบเบาๆก็หายไปเลยลบไปเลยคนอื่นเขาพยายามหาสิ่งหาของอะไรมาลบมันไม่ยอมออกทั้งราชสำนักลบไม่ออก เพราะลบไม่ศูนย์แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นรูปเบาๆมันก็หายเพราะนางเขียนด้วยมือของนางเองการรูปครั้งนั้นเพื่อจะโดยโดยนางตั้งใจว่าบัตรนี้บุญช่วยแล้วไม่ใช่บุญไม่ช่วยถ้าบุญมีจริงๆขอให้ขอให้ขอให้ใหตัวหนังสือนี่มันลบหายไปนางอธิษฐานในใจอย่างนั้นก็มือรูปไปมันก็หายตัวหนังสือก็หายไปเลยเด็กก็หยุดร้องให้พอดี พระราชาก็เลยบอกว่าเธอปรารถนาสิ่งใดแก้วแหวนแสนสิ่งเพชรนินจินดาต้องการสักเท่าไหรเราจะมอ่งให้นางนี้ก็บอกว่าหม่อมฉันถ้าเป็นพระ,พระ,พ,ระพระมหากรุณาที่คุณต่อหม่อมฉันหม่อมฉันไม่ปรารถนาสิ่งใดขอให้หม่อมฉันได้อยู่ใกล้ๆก้กราชาโอรสได้เลี้ยงจนเขาใหญ่เขาโตหม่อมชันปรารถนาเพียงเท่านี้ พระเจ้าเพดีถึงก็ดีใจพอเด็กคนนั้นได้นั่งอยู่ในตักได้นอนอยู่ในตักของนางคนนี้ก็ยุดร้องให้ถ้าเอาไปใส่ตักคนอื่นเอาไปใส่ตักแม่จริงจริงจริง,รงก็ยังร้องให้อยู่นางนี้ก็เลยเป็นแม่เลี้ยงตลอดไปอยู่อย่างมีความสุขในพระบรมมหาราชวังก็เกลยสถาปนาตั้งฐานันดรให้ให้นางนั้นเป็นวรมาตา เป็นพระบวรมาตาเรียกว่าเป็นแม่อันประเสริฐอันนี้เป็นฐานันดรก็เลยอยู่ด้วยกันในพระราชวันอย่างมีความสุขนางนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าโอ้บุญมีจริงๆเนาะแล้วก็พระราชทรัพย์ที่พระเจ้าแผ่นดินมอบให้นางก็เลยขอขอว่าเอาอย่างนี้ขอให้หม่อมฉันได้พอพอพอได้มีอะไรวันละเล็กวันละน้อยพอได้ทําบุญพอได้ให้ทาน พ่อนางระล,ลึกถึงเรื่องท,ที่เก่าแก่ที่เคยกระทํามาว่าเชื่อว่าบุญไม่มีเห็นว่าผัวให้ทานไม่ได้พ้นอะไรนางก็เลยได้เงินได้ทองจากราชสำนักก็ให้ทานทุกวันใส่บาตรทุกปันแล้วก็อุ้มลูกไปด้วยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกหรอกผัวเรื่องนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้เป็นอุทาหรณ์ท่านท่านได้เห็นว่าบุญนมีจริงๆบุญช่วยอยู่ไม่ใช่ไม่ช่วยนะ แต่ว่ามันบางทีมันก็ต้องรอคอยมันจะต้องเหมือนต้นไม้ใหญ่มีผล